กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้มสาวพากินโชว์มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูเนี่ยส้มตำปูปลาร้าพ่อแม่พี่น้องปูปลาร้าแล้วก็กินกับหอยโข่งหอยนานะหอยนี่หายากมากพ่อแม่พี่น้องต้มนานไปหน่อยมันโหดพ่อแม่พี่น้องที่จริงมันต้องแบบหัวใหญ่ๆนะหอยใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องหัวใหญ่ๆต้มนานไปหน่อยหดเหลือแค่เนี้ยลุยเลยดีกว่านะพ่อแม่พี่น้องหากับข้าวกับปลามานั่งกินด้วยกันหอยโข่งหอยนาหายากนะอืมกรุบกรุบเอามากองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยหืมปูเค็มพ่อแม่พี่น้องกรอบดีจัง หัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย หอย เอาไปก้อยนี่น่าจะแซ่บเลย ก้อยหอยโข่ง อากาศเริ่มร้อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง หนาวได้ สามสี่ วัน กินกับส้มตำนี่แซ่บ หอยโข่งหอยนา ปลาร้าข้นๆ โลกว่าพ่อแม่พี่น้อง หอย โลหกสิบ โลกว่าเกือบ <coughs> โลกว่าเกือบสองโล โอ้ย กรุบกรุบอร่อยมาก แซ่บแห้ง วันนี้เริ่มทำงานวันแรกกันเป็นไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง อืม เดินทางกันมาไกลๆนะ สตาร์ทก็ทำงานเลย ดูข่าวโหยรถติด รถติดกันเป็นสิบสิบโลเลยพ่อแม่พี่น้อง ขาเข้ากรุงเทพ อืม ซื้อมา หอยซื้อมานี่ต้องเอาขังใส่หม้อ เอาน้ำใส่ไว้สักคืนสองคืนนะพ่อแม่พี่น้อง ผมชอบกินผักบุ้งกับส้มตำอืมเข้ากันหลาย เหมือนจะมีไข่อะตัวนี้ <coughs> ใครที่ยังไม่เคยกินหอยโข่งอ่ะ ผมจะบอกรสชาติให้ มันกรุบกรุบกรึบกรึบเหมือนหมึกกระดองอ่ะ แต่จะกรอบน้อยกว่านิดนึง เหมือนหนวดหมึกกระดองเลย กรุบกรุบ อืม มะกอก นานๆได้กินทีอร่อยมาก แซ่บหลายมากเนาะ ตัวใหญ่มาก ถ้าเป็นหอยเชอรี่อ่ะตรงนี้จะเป็นตานะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย แต่ แต่หอยโข่งหอยนามันไม่มีพ่อแม่พี่น้อง ฮะ หอยเชอรี่ตรงนี้มันจะเป็นลูกเราต้องเอาออก โอเคผมสุดยอดมากเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้โหส้มตำปูปลาร้ารสแซ่บๆรสจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินกับหอยโข่งหอยนาป๊าดพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายเนาะอาหารพื้นบ้านบ้านๆแต่รสชาตินี่ไม่ต้องโหลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้สุดยอดมากเลย <coughs> ก็ พ่อแม่พี่น้องก็กลับมาทำงานกันเรียบร้อยนะครับผมก็กลับกันตั้งแต่ น่าจะเป็นเมื่อเมื่อเมื่อคืนนะเมื่อวานตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะกลับมาแน่นเลยรถติดยาวไปสิบกิโลเลยนะผมดูข่าวเดี๋ยวโหภาพมุมสูงนี่ก็สู้ๆเนาะกลับมาทำงานกันต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ ใคร นึกเมนูอะไรไม่ออกก็มารับชมที่ช่องต้อมซ่าพากินโชว์นะครับผมเนาะแวะมาดูกันบ่อยๆเด้อสำหรับคนที่อ่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับอ่าคนที่รับชมกันมาตลอดนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเล็กๆช่องนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ต้องซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ